ซื้อตอตะโกมาครับ ตะโกนา ไม้ขุดใหม่ เป็นไม้โครงสร้างนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ จะเป็นทรงบัณฑิตนะครับ แล้วก็เอามาสร้างใหม่ อันนี้ ตัดแต่ง ใหม่หมดเลยนะครับ กะจะตั้งทรงใหม่ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับ ว่าจะออกมา เป็นยังไง ต้นนี้ผิวค่อนข้างที่จะเก่าครับ มีความ คดโค้งคดงอ เป็นเอกลักษณ์ นะครับ ดูผิวครับ ผิวค่อนข้างเก่า ผิวเก่า เพิ่ง ซื้อมา ไปรษณีย์เพิ่งมาส่งวันนี้สดๆร้อนๆครับ ตัดแต่งออก เกือบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอสร้างใหม่ ดูความคดงอคดโค้งของเขาครับ อนาคตจะเป็นยังไง ต้องลองติดตามชมกันครับ มือใหม่ครับ ทำบอนไซ ตะโกนา ข้างบนนี่ลองเสียบ ตะโกหนูดูครับ เสียบยอดตะโกหนู จะออกมาทรงไหน ต้องลองติดตาม ดูคดงอครับ เป็นเอกลักษณ์ ผิวก็เก่า ติดตามรับชมกันได้นะครับ